ไปไปเลาะเบิงไฮ่เบิงนาเบิงน้ำเลาะเบิงปลาบืนน้ำกันค่ะ น้ำล้นฝายเลย ไปเท่าตั้มเห็นโตแล้วค่ะปลาบืนค่ะปลาบืนจังมั่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบ่โอ้ย
ปลาคอใหญ่คันมันเห็นมันสิเอามันได้อยู่บ่นี่เท่าน้ำคือหลายแท้ไปปลาอู้สองสามตัว
เดี๋ยวจับลงมึงจับ
กบค่ะพี่น้อง
อยู่ให้จับบ่หมอบแล้ว
นี่กินหนึ่งปลากับแจวมันต้องอย่างสี่สดพอสด
นี่ไข่นี่
สดห่อนๆกินอิ่มๆแต่งตัวพร้อมแห่งฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดเนาะบ้านนาพาสุขสวัสดีค่
สุดยอดเลย
สวัสดีครับ
ะ มีความพยายามที่จะพาพี่น้องเลาะเบิงปลาบืนค่ะพี่น้อง
มึงรอบเช้าครับมื้อนี่
จ้าไป
ฝนตกหัวตะเช้า
อุ้ยอุ้ยหญ้าติง
ติงอีกแล้วติงตลอดอยู่นี่
มันติงอีหลีแหมนั่นไปแล้ว
ไปแล้วหุ่น
ปลาหยัง
ห้อยบืน
อืม
แตกเบิด
โอ้ยออกไปเบิดแล้วเท่า <laughs> ฝนตกวังตีสามเนาะแต่ว่าฟ้ามันห้องค่ะเลยบ่พากันออกอู้
เนี่ยมันโดดขามนี่ละ
เนาะ
นี่นี่นี่มึงปลาลูกคอกออกแล้วนั่น
อุ้ยอีหลียังแดงๆอยู่ค่ะพี่น้อง
อืมแต่
มึงสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งหมู่ปลาลูกคอก
แดงๆเลยดิ โอ้ยออกมาหลายแล้วสันจนออกเป็นลูกเลย
มึงค่ะพี่น้องหมู่ปลาลูกคอกค่ะยังแดงๆอยู่เลยออกใหม่ๆอยู่เลยโอ้ยปลาสิหลายอยู่นี่เฒ่าตะข่วงนี่
อืม ออกมาหลายแล้ว
ออกจากสาเฮานี่ล่ะค่ะ
ไป
<laughs> นี่น้ำน้ำตะข่วงนี่เนาะไปไปเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งน้ำเลาะเบิ่งปลาบืนน้ำกันค่ะ
แล้วก็ไม้เก่าเฮาพุ่นละ
อืม
เพราะว่ามีน้ำไหล
จ้ะไปเลยเฮาไหลตาตาเลยมึงค่ะพี่น้องน้ำเต็มไฮ่เต็มนาฮอตะวานเขา
ขาวจันทานเลยบาน
โอ้ ว่าสิบ่ได้วานใหม่ซะบ่นี่
ว่านไม่เหลือ
โอ้ยเบิ่งฟังทางพี่ค่ะน้ำตก <laughs> อื้อ
เลย
โอ้ไหลแห้งแท้เฒ่าเอ้ย
โอ้ถึงเลย
อือเฮาต้องไปเบิ่งหม้องที่สูงที่สุดเนาะไป
มันน้ำมันไหลแล้วมันบ่เห็น
อืมคุณนำอีกต่างหากเราไปเรื่อยๆค่ะ
สังเกตเบิ่งขั้นมันมีหยังยืนเวลาเวลาเวลาแล้ว
อืมโอ้แต่ว่าอากาศดีเนาะเฒ่าเนาะเป็นตานอนเว้นแฮง <laughs> ฮอดน้ำ บัดสิมา มึงค่ะพี่น้อง
โอ้ขาดได้ดีนะข้างล่าง
โอ้ย ซอกคักๆขาดอีหลีเหรอนี่
ขาดไม่ได้
อืม มึงค่ะน้ำเต็มหมดเลย เหลืองใหญ่อยู่ดินี่ มึงค่ะ เต็มไฮ่เต็มหน้าเลยฮอตะวานเขาบ่ทันได้เกิดอยู่ โอ้ย ไป จะมีปลาบืน
ว่ามันขึ้นแล้วน้ำพอดีเนาะ
อืมเพราะว่ามันขึ้นไปเบิดแล้วเฒ่า ไปย่างเลย
เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งต้นน้ำ
ขึ้นไปหม่องที่สูงที่สุด ปาดเสาะคักเสาะแหน่ไหลแห้งแท้เป็นตะคันแท้หน้าขาดแท้เฒ่า
บ่โดน
เออ ขาดอีหลีเด้อนี่ โอ้ดินหลวมๆบาดนี้
บ่เห็นดอกป่าท่าน
อืม
ลายเป็นไป
ไป
วนไปพุ่น
ถอยก่อนค่ะ ไปเถอะตั้มเห็นโตแล้วค่ะ ปลาบืนค่ะปลาบืน
เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
พอแล้วแต้มนึงค่ะ ปลาคอโอ้ที่แท้อยู่น้ำจังสี่เออ
นี่ นี่ขึ้นมาหอดผีตัวนี้ มามาเฮ็ด
มาบักไก่เลย
เดาเดาเดาอยู่เว้ย
เออถ้าต้องเบิ่งน้ำจังสี่ล่ะเฒ่าหู้ละบาดว่ามันอยู่จังสี่
ไป
ไปเรื่อยๆค่ะ ตาดีแห้งไว้เฒ่าตั้ม
มันขึ้นนี่ไล่เหรอ
ฮะ
มันขึ้นมานี่ไล่เลย
ไปรอเบิ่งน้ำขอบคางเฮา
แม่มึงอยู่ที่
จ้ะ
พุ่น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 
ฮะใส่ปาดคืออยู่ไหนแท้
ไปดู
เอาได้บ่
อุ้ยขอได้แล้ว
ไปเลยเขาบ้านเกิด ฮะ
ขอขอเรื่อง
ขอเด้อขอเด้อ
ปดุกปดุกปดุก ปดุกปดุกปดุกโอ้เขา
อื
อ๋อ
ม ปลาดุกค่ะ
อืม
ถอย
ขออนุญาตหน้าหน้าน้อยเด้อ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกมันบ่ทันอันนี้อยู่บ่ทันเกิด
งามครับตัวที่สอง
งามๆค่ะ <laughs> อุ้ย
อยู่ให้นี่ได้ไรเก็บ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 ไปต่อครับ
ไป แต้มที่สองค่ะต่อเนื่องเลย ใครแน่แต่เฮาเฮ็ดคู่หม้องนี้ใหญ่เนาะเฒ่า
โอ้ยว่า
<laughs> หม้องเฒ่าต่ำยืนนี่ค่ะเฮาเสริมแบบหนาเลยปีนั้นขาดล้มรถสิบล้อ <laughs> เออ
วันภูเขาบุญแล้ว
ปีนี้ใส่ท่อบักคักเลยสองปีแล้วล่ะวะ มีปลาบ่เฒ่า ขี้เหงื่ออัดท่อบ่ มึงปลาเด้อ โอ้ยมันลุดลาดลุดลาดไปพุ่นแล้ว
พวกเป็น
อืม
แก้งบ่ ได้ได้ได้อยู่ ถึงคู่นั่นเลย
ใส่
ไม่บอก
ใส่ แล้วยืนสังเกตการณ์มันก่อนเท่าตั้ม
นั่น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 
ใส่โอ้แม่นอีหลี
นั่นนั่น
โอ้นั่นค่ะพี่น้องปลาดุก
เดี๋ยวปล่อยมันขึ้นมาใกล้ๆก่อน
เออปล่อยให้มันขึ้นไปขอฟังก่อนให้มันขึ้นไปก่อน มาเบิ่งเท่าตั้ม อยู่จังมั่ง
อุ้ยเขากำลังเกิด
โอ้เดี๋ยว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 ให้มันขึ้นไปมองเจ้าจับง่ายๆก่อนเท่ามันเป็นร่องนี่เจ้าสิเอาได้อยู่บ่
โอ้ส่วนส่วนเอาเลย ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวถอยนาน
เออไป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 
มามาขึ้นโคขึ้นโคขึ้นโค
<laughs> ฮะ เออ ปลาดุก ปลาดุกบืนดีกว่าปลาคอเนาะ
โอ้ยไปไวไปจังนี่เลย
อืม กุดุดกุดุดไปเลย
อุ้ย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  ต้องระวังนะปลาดุก
ย่านบ่เท่า <laughs> จับ
เฮ้ย
อืม
โอ้
อุ้ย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 
ย
ของมีหนวดนี่ บ่อยากบังคับมันแห้งเนาะเฒ่า
โอ้แนวมันเคยถึงเลย ถึงมาแค่นึงเรานั่งไห้อยู่สัน
<laughs> อืม ได้การ
นี่ครับ
ปลาดุกหน้า
อื
งามๆเลยค่ะ
ม
ลงถุงไป
เออ
โอ้ หาไปหามาพอปนแล้วเด้อนี่
ก็ได้พ้นแล้ว
ไปนำน้ำไปเลยเฮา
น่าจะเป็นเสียงน้อยเสีย
อืม คือบ่ คือบ่
เดี๋ยวมา
มันเท่าให้นั้นบ่มีน้ำแหม ฮะ
นี่นู่น
อีหลีบ่
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ปลาหยังเฒ่า
จักบ่ลูก
อยู่ว่างใด
บ้านไปบ้าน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 
โอ้ยน้ำคือเลิกแท้เฒ่าเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบิ้งที่กันก็ได้ เลิกแล้วเนาะก็บ่ลง
อุ้ยพุ่นค่ะ
ลงน้ำเลิกแล้ว
บ่แม่นกระปูบ่ โอ้แสดงว่ามันขึ้นมาคักซั่นเฒ่า
โอ้ขึ้นมาครับ
ไปจอบเบิ่งหาเที่ยมันขึ้น
พูดพูดโอเค พอกิน
อืมแม่นอีหลีพู้นปลาเข็งค่ะ
โอ้ขึ้นมา ต้นน้ำแล้ว
โอ้ คันมันลงน้ำแล้วก็แล้วเลยแหล้ว นั่น
โอเค
ปลาเข็งค่ะ
กินได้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 
อือ โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ปลาคอใหญ่ ชุด
เฮ้ยเฮ้ยปลาเข็งนี่
อยู่จังมั่งเฮ้ยปลาเข็งกับปะนั่นไปแล้วโอ้บ่ทัน
อุ้ยโคตรไง
<laughs> บักใหญ่เลย
เดี๋ยวขึ้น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 
จับแล้วบ่
จับแล้วมา
โอ้ย ปาด ตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องหมานคักบานนี่สุดยอดเลยโอ้ยเบิ่งมันบืนขึ้นมาค่ะ
มา
โอ้ยลงถุงกันเถอะ โอ้ย แบบหมาน <laughs> ไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆเฮาน้ำมอง
เสียดายปลาเข็งอีกตัวนึงเว้ย
น้ำทางน้ำนี่ล่ะ มันหลบลงไปแล้วค่ะมีปลาเข็งตัวใหญ่ตัวนึงอยู่แต่ว่ามันเห็นเฮามันตื่นหลบไปแล้ว
ขึ้นมา
อืม
เขาท่อบ่ได้เพิ่งขึ้นนี่
ไป ย่างไปถึงก็ได้เท่า น้ำเต็มเลย
เอ็มเอเเลย
ปกติมองนี่ขี่มอไซค์ลัดไปได้เด้นี่ เต็มจอมบ่อม อ้อมีเวทขวดลอยแล้วบ่นั่นเฒ่า
ว่า ตรวจเรา
บ่
เราไม่
โอ้ ไปทางใดเฮาบาน
ไปเนี่ย
น้ำน้ำขึ้นเทิงเนาะ
น่าจะที่
ไป นี่ลัดขึ้นดอนซ้ายมือนี่เฒ่า โอ้สิได้ส่วนเฒ่าต่ำหาออกล่าปรากฏได้แนวนี่
ไปแล้ว
อ่าเบิ่งค่ะพี่น้องฟังทางนี้ โอ้ยหมองเหาะเฮา อืม หล่นฝายอันนี้
แล้ว เสียน้ำแล้ว
หล่นฝายแน่นอน เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งโอ้เสียงน้ำ
ปวดเสียน้ำ
โอ้ยเฒ่าตั้ม มึงค่ะพี่น้อง น้ำล้นฝายเลย อู้ คักแห้ง คุณนะ เต็มห่วยเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงว่านเขาไม้ไผ่กับปล่อยน้ำเนาะ เออไปไปหาเลาะเบิ่ง ปลาบืนค่ะเพื่อมันได้ตื้มกันฟังทางนี้ อู้เถาตั้มเบิ่งน้ำเนี่ยเถาข่อยคืออ่อนซ่อนน้ำเถอะ
ใจเลย
เออ
ตาม
อู้เฒ่า
อีกน้อยปรากฏขึ้นมาฮอดนี่มันสิปรากฏอยู่นี่ได้
<laughs> ไม้รับเฒ่าต่ำบ่ไม้รับอยู่แต่บ่ทันเขาจักเทีย <laughs> เป็นแต่มีน้ำหล่นบ่
โอ้หุ่นเต็มเบิดเลย
เออ โอ้ย โอ้ยไปเบิดแล้วล่ะปลา
ออกไปหมดแล้ว
ไปเบิดแล้วไม้ความหวังเฒ่าต่ำ <laughs> มันแหงไวเนาะเฒ่า เอ้ย
พูดอะไร
อิหยังล่ะ
พ่ออยู่นี่
อืม ไปปัดอู้สองสามตัว
อุ้ยเอาไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเอาบ่ได้
โอ้ย
เอาบ่ได้
มันมันเป็นซอกว่าท่านจักตัวเลยบ่
เอา
ฮะ
บ่กี่เดือน
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งมีปลาดุกอีกบ่
อุ้ยมันถีบไป
โอ้โดดไปแล้ว โอ้ย อืมเสียดายเด้
ตอบตอบเบิ่ง
จอบเบิ่งซะนะ
อะไรเนี่ย
วังหันนี่ก็สิบ่เห็นหรอกค่ะพี่น้องอันเพราะว่าเฒ่าต่ำบังพอดี <laughs> เดี๋ยวจอบเบิ่งใหม่ อีหยัง
นี่เห็นบ่
ใส่
กบเลยนะ
เฮ้ยแม่นอีหลีค่ะ
เดี๋ยวจับลงมึงจับ
กบค่ะพี่น้อง
อยู่ให้จับบ่หมอบแล้ว
เมบเมบแค่
จับนี่
ชึบ มาเสร็จเฒ่าต่ำ
เอากบก็เอา ตื้มๆกัน
<laughs> ว่าสิบ่เอาแล้วนะ <laughs> เออ
รอตารอใจแห้งเลย เอา
เมบเลย
ลงถุงไปแล้ว
เออ <laughs> หมานค่ะ <laughs> ไป
ไปเฮา ไปต่อ
โอ้ตาดีค่ะเฒ่าต่ำ
พ่อยังเอาเบิด
<laughs> โอ้ย เห็นเขียวๆนี่บ่ทันแม่นข้าวเด้อค่ะ ยังเป็น นาบ่ทันได้ไถอยู่ สิมีหม้องไหลอยู่บ่ล่ะเฒ่า
ผมมีข้างหน้ามั้ง
โอ้ยคันแม่นพ้อก็แม่นปลาขึ้นจากห้วยมาเด้อนี่เด้อ
กินห่วยอยู่นี่
เออ
น่าสิได้ว่าที่
อืม อู้คือไหลคักแท้ โอ้ย
อันนี้ก็บ่แม่นเขาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> บ่แม่นข้าวดอกบ่ทันได้หว่านข้าวทันได้ไถนาฮุดอยู่ โอ้ เมื่อยหม้อย ข้างหน้าหน้าพ่อตาอั่นว่าสิหว่านข้าวจ้ามานี่ อั่น สามอาทิตย์แล้วพันได้หว่านอยู่ สิมีปลาบืนบ่ฮึเฒ่า โอ้ คันแม่นเห็นมันสิเอามันได้อยู่บ่นี่เฒ่าน้ำคือหลายแท้
ท่านเห็นนั่นชั้นล่างนี่เอาได้เลยตุ้มซัดได้เลย
<laughs> คันเห็นสันหลัง อืม ว่าสิมาเบิ่งปลาบืนอยู่นาเจ้าของน้ำคือเต็มไร่เต็มนาคักแท้บ่แม่นมันขึ้นฮอดป่าหญ้าเราแล้วบ่เฒ่า โอ้ย อุ้ย
เอาฉันทำเลย
เป็นตาขึ้นไปอยู่อะเราหรือพ่อ
พ่อแล้วล่ะ มัน
พ่อเนาะ
มันนั่นละ
เออหมานคักแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
เออ ไอ้ตัวตัวใหญ่ตัวเดียวก็กุ้มค่าแล้วเด้
พู้น ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาค่อป่นตัวหนึ่ง
ก็ปลาดุก
ปลาดุกสามตัวเนาะแม่นบ่
กบตัวหนึ่ง
เออปลาดุกสามตัวกบตัวหนึ่งหึ
ปลาดุกสอง ปลาดุกสอง
บ่แม่นสามบ่
สองตัว
บ่โอ้แม่นอีหลีปลาดุกสองปลาค่อน้อยหนึ่งปลาค่อใหญ่หนึ่งกบ
เออ
แล้วก็บักหอย
เออแต่เขาต้องปลาใหญ่ตัวเดียวเนี่ยก็คุ้มค่าแล้ว
ครบ ทุกรูปแบบเลย คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่าแล้วก็ช่วงที่ได้เลาะเบิ่งบรรยากาศ
ครับ
ฝนตกนี่ล่ะเนาะ
เอาเอาบรรยากาศบ้านเฮามาฝากมาตอนพี่น้อง
เออสบายสบายเนาะ
เออ
ไปกลับเมือเถาะเดี๋ยวจั่งถ่ากินข้าวนำกันค่ะ
ครับ
ไป ไปเลย
นั่น
อืม
ได้ว่าง่ายบ่ ถ้าเป็นบ่ตรงบ่ได้ว่าง่ายเลย
<laughs> จั่งใดก็ดีใจล่ะฝนตกมาไคกว่ามันแห้งมันแล้งอยู่
ตัวใหญ่เติบเด้เนาะตัวนี้เนาะเฉพาะ ส่วนส่วนหัวเลยเนาะ
จ้ะ
เครื่องมันบ่นี่
แม่น เครื่อง เครื่องท่อนหัวมัน
อืม
ข้อยคิดว่าเราสิกินบ่เบิดเฒ่าก็เลยเอาส่ำนี้แหละ
เออ
อืมเพราะว่าเรามีแนวอื่นนำอีกอยู่
อีก อีกท่อนนึงไว้กินมื้อหน้า
อืม
หนึ่งสักนึงก็พอแล้วใส่ผักอะไรเอาเนาะ
แม่นแม่น เน้นกินผักค่ะ
เออ
เฮ้ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดแจ่ว
นี่
แจ่วปลาแดกตอนค่ะพี่น้อง
เจียวปลาแดกนี่อันนี้
มาไว้ให้พ่อตาจีกคักๆเลย
ซึ่งนี่เฮาจี้ไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย คักขนาดจานนึงเลย
จัดหนักเลยมื้อนี้ผักหลายๆเลย
ผักมื้อนี้ผักมื้อนี้เฮา ต้มเอา
จ้ะ เฮ็ดแบบต้มเอา
ต้มเอาเนาะมีบักเขือกระเจี๊ยบ ดอก
ดอก
ดอกข่า
ดอกข่า ดอกแค แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนำค่ะ
เออ เอา
หัวหนึ่งใหญ่ๆเลย
ใส่ตัวลงไปบาด
อืม
นี่แหละ
หอมๆ มา
ไปปิดฝาขึ้นตัว
อุ๊ย กุดจี่ก็หลายๆแม่เฒ่า
ไป ได้หลังคาใหม่แล้วเด้อ <laughs> อ้างพี่น้องก่อน
อ้าง
เป็นสังกะสีครับ สังกะสีเก่า
น้ำบ่หัวละเด้อบัดนี้
เออน้ำบ่รั่วแล้วหม้องใดอั่นมันรั่วเราก็อุดไว้ล่ะพี่น้อง
อ่า
ครับใส่แผ่นอุด เพราะมันเป็นสังกะสีเก่า สังกะสีมือสองมี มีรูตอกตะปูมานำ
จ้ะ
อือ ส่ำนี้ก็อยู่ได้อีกหลายปีอยู่
แม่น
ไปตำแจ่ว
มาเฮ็ดแกะผักบัวผักเสี้ยนตำแจ่ว
ใส่เปิดมาดูสุกไป
บ่อยู่สุกแน่นอน
น่ะ
นั่น
โอ้สุกคักละปานนี้
อู้ย
โหดเขาเว้ย
มีแต่หัวคูหรูอยู่บัด
อืม
<laughs> บ่เนื้อมันหด
อืม
มาเอาลงเลยเนาะ
ปลาสดเป็นสิละ
แม่น
เดี๋ยวจับดีเด้อระวังนะ
เนื้อ เนื้อแบบแข็งๆปึ้ง
เออมาบันจักไปไหนล่ะฮอดบ่ล่ะ
อืมสูตรขึ้นมาแล้วเนาะ
เออ
เอา
อืม
โอ้ยหอม
ซ้ำนี่ก็อิ่มเลยสามคนเฮา
หอมแฮะ
โอ้
เต็มพระเขาอันเนี้ยพอตา
นี่ครับเออ
ปลา
ไม่อยากแล้วกินเฮา
มันเป็น
พอเห็นถ้วยแจ่วแล้วอุ่นใจบ่
โอ้ยจนหล่นถ้วยเลย
อ่าพักจนหล่นพระถาดเนาะพอเนาะ
เนาะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มามาพี่น้องมา
มาครับมาพี่น้องมา
เบิ่งเมนูเฮาอีกรอบหนึ่งค่ะ
สิบคนกินอิ่มเลย
หนึ่งหนึ่งหัวปลาคอใหญ่เนาะกับแจ่วบักพริกดิบใส่ปลาแดกตอนเต็มถ้วยเลยผักเฮาก็เต็มพระถาดเลยค่ะ
สุดมันไม่พอ
พู้นน่ะ นี่กินหนึ่งปลากับแจ่วมันต้องจั่งซี้ผักเต็มเลย
โอ้ยมว่าแล้ว
นี่ฝั่งทางนี้มีต้มยำปลากดเนาะปลากดตัวบักใหญ่เลย
อืม
อืม
นี่เนี่ยใหญ่
อืมสุดยอดเลยมื้อนี้เมนูเฮาอืม
อืม
ปลากอกับตัวใหญ่
จ้ะดอกอันนี้แซ่บเนาะพ่อเนาะหนูละมักมักพ่อต้องเลือกดอกน้อยๆเด้อจั่งสิอ่อนดีเด้อ
อืม เห็นบ่อัน
อืมอืม
โอ้
ตัวผ้าพอไปกินเด็ก
ย
อืม
มันฮ้อนเลย
ตุ๋ยแจ่ว
ตุ๋ยเจียวลงไป
แจ่วพริกดิบ
อืม
อืมเต็มถ้วยอาญะเลยอืม
นี่ครับ
แต่เจอหน่วยดูดู
อันนี้ ผัก
เจียบเนาะ
อืม
อืม
ผักอันนี้ ดอกกระเจี๊ยบนี่กินสดๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราลวกก่อนเนาะพู้นน่ะ
โอ้
เบิ่งความใหญ่มันมันใหญ่หลาย
ปลาคอถึงมนธรรมดาโอ้หอดตัว
อืม ร้อน
โอ้
<laughs> ออกจากไฟใหม่ๆเลยพ่อ
อืม
อืมแบ่งเอาแต่แค่ท่อนหัวมันเนาะมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินนั่น
ใหญ่อยู่นี่เนาะ
โอ้ย
ส่วนส่วนหางมันนี่เก็บไว้ว่าสิไว้ท่าป่นป่นปลาข่อเฮ็ดขุ่นๆเลยคิดว่าสิหาผักมานี่ล่ะ
อืม
กินกับป่นคือเก่า
หัวมัน มันหัวปลาเขาตึงเหาะเว้ย
เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เออใหญ่เลยแหละ
ว่างกูรู้อยู่เว้ย
อืม
อืม
อืมใหญ่อีหลีอืมตุ้ยเลย อืม
ตักเอาโดดพอ
แจ่วก็คักเนาะ
อืม
ความนัวนี่ใส่แต่ปลาแดกเด้พ่อ
อย่างนี้มันแซ่บ
ใส่แต่ปลาแดกตอน
อืม
แบบเข้มข้นเลย
อุ้ย
อิหยัง
ไข่ <laughs> อืม
อืม
โอ้ย
ตักกินเด้อพ่อเอ้ยไข่มัน
อืม
มีพอเด้อ
แซ่บๆเลย
กินกิน
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวเขาขนาด
สดพ่อสด
นี่ไข่นี่
สดร้อนๆกินอิ่มๆ
สุดยอดเลย
อืม เนาะ
อืม
ไข่มันค่ะ อืม อืม รสชาติแบบในเมืองพ่อตา
เนาะ
บ่กล้าเฮ็ดเผ็ดแรงย้านพ่อกินบ่ได้
ดีลูกทำ
อืม
อืม แก้วห่อ สดแก้ววันสดปนเว้ย
ของโปรดเฒ่าตั้มหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ก็ออกคักช่วงนี้
อืม
มันจะแนว
เทิงแกงเทิงต้ม
ผลใหญ่มากเนี่ยเนาะ
ผักก็งาม หน่อไม้ก็ออกนั่น
<laughs> บ่อึดแนวอยากแนวกินอีหลีเนาะคันฝนมาแนวนี้เนาะ
โอ้ย
อืม อืม
จังไรปลา
กินแบบเฒ่าตั้มนี่ค่ะมันจั่งแซ่บ คักนะ
กิน
ข้อยคั่วแล้ว
อืม
อืม กินกินแบบสนิทใจเลยข้อยแผ่ออกอย่างดีเลย
เอามากิน
ไส้มัน
อืม เดี๋ยวกินข้าว
ข้อยก็ว่าอยู่หั้นบั่นใดเจ้าสิกิน
เราจะเห็น
<laughs> ปล่อย ปล่อยให้ไส้ลอยนวลได้จั่งใดเฒ่าตั้ม
อืม
อืม ข้อยเฮ็ดแบบดีเลยเฒ่า
มันเข้าตู้เลยนะ
แต่ว่าข้อยบ่เอาบีออก อืม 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 แซ่บว่าแม่นกินไส้ปลายามตึกแหญ้ออยู่ดอกว่าติ <laughs> เออ
เก่ามันเนี่ยลูก
มาเฮาบัดนี้ กินข้าวก่อนค่ะ กะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อาหารบ้านเฮาก็ทำนี่นะลูกสุดยอดเลย
บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
จะมือลุยเลย
ลุยเลยเฒ่า
อืม
เหมือน เหมือนย้านบ่อิ่มนะ <laughs> มันตัวใหญ่แรงเลยก็เลยเอาแต่ เอาแต่หัวนี่ล่ะย้านมันสิกิน
ตำแตกไง
พู้นแหล้ว
อืม
ตัวบักใหญ่
แตกอยู่บ้าน
จิหรี่จิหรี่เนาะ
โน
อยู่ท่อหน้า หน้าหน้าคำไผ่
นอนคุรุ